ร้านบีบีกันอินฟินิตี้ครับ มาทดสอบปืนนะครับ เป็นปืนอัดลมชักยิงนะครับผมให้กับคุณพี่ถาวรนะฮะที่สั่งมาในไลน์นะครับผม ตัวนี้ก็จะเป็นซีรีส์ 801911 โมเดลนะครับ จากค่าย KWC นะ ตัวนี้ลูกหมดค้างสไลด์ได้นะครับผม มีระบบนกสับนะครับ safety เข้า safe กดไกกดหลังอ่อนปืนไม่ทำงานนะฮะ safe ลงกดไกปืนไม่ทำงานต้องเหนี่ยวไกนะครับตัวนี้ปืนถึงจะทำงานนะ แล้วก็จะมีระบบแขวนสไลด์นะครับค้างสไลด์ได้ วิธีปลดสไลด์ก็คือการกดตรงนี้นะครับ กด magazine ออกมาถึงจะปลดสไลด์ได้นะครับ แล้วก็จะมี safety อีกหนึ่งจุดนะครับ ถ้าเราไม่ใส่ magazine นะไม่สามารถเหนี่ยวไกได้นะครับผม มันต้องมี magazine อยู่ในตัวปืนถึงจะสามารถเหนี่ยวไกได้นั่นเองนะครับผมแบบนี้ เดี๋ยวผมจะทดสอบยิงนะครับด้วยลูกกระสุน 0.20 กรัมนะฮะ วิธีใช้งานก็แนะนำต้องมี speed loader นะครับ จะใช้งานง่าย เราก็เลื่อนตัวดันลูกลงมานะครับผมเลื่อนมาประมาณนี้ ลงมาสุดเลยนะครับ มันจะมีตัวที่ว่าพักตัว ดันลูกนะครับ ตรงนี้ แล้วก็หยอดกระสุนลงไปตรงช่องนี้ หยอดลงไปนะครับผมใช้ speed loader อย่างนี้นะครับ มันจะโหลดได้ง่าย ประมาณนี้นะครับ แล้วก็โหลด magazine เข้าไปปึ๊บ ขึ้นลำนัดแรกมันจะฟรีนะครับผมแบบนี้เป็นระบบของเขามาเดี๋ยวลองไป test ยิงกันนะครับผม นี่นะฮะ test ยิง กระป๋อง นี่นะครับ โอเคลูกหมดค้างสไลด์ได้นะครับผม ก็ยิงกระป๋องได้ประมาณนี้นะฮะเวลาเคลียร์ปืนก็เหนี่ยวไกอย่างนี้นะครับ มันจะเหลืออีกหนึ่งนัดสุดท้ายนี่นะครับผมโอเคครับ
ช่องทางติดต่อ สแกน QR Code ที่หน้าจอเพื่อเพิ่มเพื่อนไลน์ได้เลยนะครับ